ไอริเนีย ชแนดเลอร์
พอดูแบบนี้หน้าตาหล่อเหลาจริงๆด้วย ถ้าเขาไม่ทำเป็นรำคาญใส่ฉัน ฉันก็คงจะจ้องมองเขาอย่างล่องลอย เพคะ
ให้โอกาสข้าเป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะ บอกมาสิว่าปัญหาอยู่ตรงไหน
เดริก ระหว่างเราตอนนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วเพคะ ท่านพ่อท่านแม่หวังว่าหม่อมฉันจะได้พบรักและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ร่วมกับบุรุษอายุน้อยและน่ารักเพคะ
ไอรีน ความรักที่เจ้าต้องการคืออะไรกันแน่
ถ้าบอกไปจะเข้าใจไหมนะ เพราะคนอย่างคุณไม่รู้จักความรัก ต่อให้อธิบายไปก็มีแต่เมื่อยปากเปล่าๆติดตามอ่านต่อได้ที่ LINE Webtoon ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้